สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เปิดไพ่มาแล้วนะคะก็คือเป็นเรื่องราวของวันนี้นะคะ รางวัลของ คนรักตัวเองนะก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องของใครไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดหลายๆคนเข้ามาในวันนี้นะคะ ก็เลยมีชื่อเรื่อง แบบนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีพลังงานของใครที่เข้ามาในวันนี้นะคะ มา ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าภูมิแพ้ขึ้นตาค่ะ ก็เลย เดี๋ยวพักผ่อนนอนหลับดีกว่า <coughs> เวลาที่ภูมิแพ้ขึ้นตาเนี่ยมันจะคันจะเคืองมากเลยมองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ <coughs> ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามารวบยอดตัดตอนทำคลิปในวันนี้เลยนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ก็จะมีพลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนธาตุดินและพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มาครบธาตุเลยธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เรื่องราวนะคะในวันนี้นะคะจากที่คุณได้ประสบพบเจอมาที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องราวของความวุ่นวายในหัวใจ มีเรื่องราวของการบาดเจ็บเจ็บปวดจนต้องตั้งกำแพง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนคิดมาก เรื่องราวของความสัมพันธ์นะที่มันถูกกำหนดมาที่มันถูกตัดสินให้ ไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในความรักหรือในเรื่องอะไรก็ตาม ในความสัมพันธ์นี้นะอาจจะมีการให้และการรับที่ไม่เท่ากัน มีการไปแอบส่องแอบ ทำอะไรลับหลังที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีการที่ไปแอบนัดพบนัดเจอนั่นนู่นนี่ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไปเจอแชทลับส่วนตัว หรือไปเจอรูปลับ รูปที่อะไรนะภาพที่มันบาดตาบาดใจนะ มันก็เลยทำให้ เกิดภาวะของการเป็นคนคิดมากแล้วไม่ยอมรับในความรักหรือว่าในอะไรที่มันจะเข้ามาในชีวิตอีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ในอีกฝั่งหนึ่งของใครคนนั้นนะ พลังงานของใครคนนั้นนะคะ ที่เป็นคู่กรณีอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็จะมี9ถ้วยนะคะ9เหรียญ The Death นะคะ แล้วก็ 8 ดาบ Strength นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของคนธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ในเรื่องราวของใครคนนั้นนะคะ เขามองว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีทุกอย่างพรั่งพร้อม เขาก็เลย no สน no care ที่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง เขาทำร้ายความรู้สึกคุณตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่แคร์ ไม่สนใจ ไม่คิดที่จะสนใจคุณเลยนะ แล้วก็ในการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักของเขาเนี่ยหรือความรักของคุณที่ให้เขาไปดูมันไร้คุณค่า ดูมันไม่มี อะไรที่จะได้รับตอบแทนกลับมาเลย มันกลายเป็นว่าเหมือนคุณถูกละเลยถูกเพิกเฉยนะ ส่วนตัวเขาก็ไปละล่าเริงกับใครก็ไม่รู้อีกมากมายในตอนนี้นะคะ แล้วคุณคิดว่า เรื่องราวในตอนนี้เนี่ยควรจะจบจากเลิกลาไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วคิดว่ามันก็น่าจะจบแบบจบสนิทเลยนะ ในเมื่อเขาไม่ได้รักไม่เห็นคุณค่าไม่อะไรก็จบ ให้มัน สนิทตายจากกันไปเลยดีกว่า อะไรแบบนี้นะไม่ได้บอกว่าให้แบบ ไปเลิกลาไปฆ่าฟันกันนะ ก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะต้องสิ้นสุดลงนะคะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะ แล้วทีนี้นะคะพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะ ณ ตอนนี้หลังจากที่ คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะAce of Swords หลังจากที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็คุณได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการกลับมาให้ความรักให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วก็ผู้คนรอบข้างที่เขารู้สึกดีๆกับคุณ ส่วนความสัมพันธ์เก่าๆนั้น คุณก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องราวของอดีตไป คุณกลับมาโฟกัสเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงิน คุณค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆสร้าง แล้วคุณมีการป้องกันตัวเองมากขึ้น มีการ protect ความรู้สึกตัวเองมากขึ้น ใครที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต หรือแม้กระทั่งคนเก่าๆที่ อยากจะเข้ามาหรือมาสานสัมพันธ์ต่อหรืออะไรแบบนี้ คุณก็จะ ไม่ทำอะไรแล้ว คุณจะขออยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ อยู่กับตัวเอง แล้วคุณก็จะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้นเนี่ยคือการรักตัวเองอย่างแท้จริง มันก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้น คุณรู้จักว่าอะไรที่อยากจะเก็บไว้ในความสัมพันธ์ อะไรที่อยากจะตัดออกไปนะ แล้วก็เรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณเนี่ยกลับมาค้นพบตัวเอง บางคนเนี่ยมาเจอในงานอะไรใหม่ๆ ที่คิดว่าไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นการตื่นรู้ในโลกใหม่ๆ ในเรื่องราวใหม่ๆ ที่คุณพยายามจะไม่ไปโฟกัสถึงเขา คุณก็เลยไปหาข้อมูลศึกษา อะไรต่างๆใหม่ๆเป็นโลกใหม่เป็นการเปิดวงจรชีวิตใหม่ที่ทำให้คุณได้ฝึกตัวเองได้ทำได้อะไร ที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ทำใหม่ๆเลยนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคุณทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลืมคนคนนี้คุณทำทุกอย่างเพื่อที่จะตัดคนนี้ออกไปจากความคิดความทรงจำให้ได้ นะคะทีนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรหรือว่า วงโคจรในชีวิตต่อไปเนี่ยคุณจะต้องประสบพบเจออะไรบ้างนะคะ ได้เป็น King of Pentacles ก็ไพ่ใต้สำรับเป็น5ถ้วยนะคะ เดี๋ยวขอวางไว้ข้างๆก่อน ที่ได้นะคะจะเป็นไพ่ King of Pentacles Queen of Swords 10 เหรียญนะแล้วก็1ถ้วย2ไม้นะคะ ไพ่จะบอกว่า สิ่งที่คุณลงมือทำไปเนี่ยนะมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณคุณรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้นคุณรู้จักปกป้องตัวเองปกป้องดูแลหัวใจตัวเองและสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือการกลับมาอยู่กับครอบครัวการกลับมามีความสุขกับตัวเองการที่คุณเติมเต็มให้กับตัวเองแล้วก็สามารถที่จะมอบให้กับคนอื่นๆได้ด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาคุณสามารถที่จะ ให้อภัยกับเขาได้อย่าง 100% เลยแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าการตัดสินใจในครั้งนี้มันทำให้คุณเนี่ย หลุดพ้นจากความเลวร้ายที่ผ่านมานะคะจาก3ถ้วยเนี่ยที่คุณเคยมองแต่คุณหันกลับไปมองดวงอาทิตย์ด้านหลังที่มีสายรุ้งเกิดขึ้นอยู่คุณมองเห็นโอกาส ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณมองเห็นโอกาสที่มันเป็นไปได้นะแล้วคุณก็หันไปหาโอกาสนั้นนะมันก็เลยทำให้ชีวิตณตอนนี้เนี่ย ความเข้มแข็ง ความ รักตัวเอง ความ อะไรก็ตามประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีพื้นฐานทางจิตใจที่หนักแน่นมากขึ้นนะคะแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รางวัลของชีวิตนะเป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จต่างๆความพร้อมสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะแล้วถ้าหากว่าในอนาคตที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะมันจะเป็นยังไงนะคุณก็จะมีวิจารณญาณมากขึ้น เดี๋ยวเราลองถามไพ่ดูว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะอาจจะเป็นไม่รู้เวลาเท่าไหร่นั่นแหละเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่ามันขึ้นเวลามานะคุณจะได้เจอคนที่ดีไหมหรือว่าคุณจะได้เจอใครคนนั้นที่จะเข้ามา จับมือไปกันกับคุณในเร็วๆนี้ไหม Knight of Cups นะ 2 เหรียญ อันนี้อะไร Queen of Pentacles นะ Judgment แล้วก็ 1 2 3 4 5ครบ 5 ใบแล้วนะ ในอนาคตนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะจะตัดสินจากกรรมที่คุณทำ นั่นก็คือถ้าหากว่าเหตุผลที่ผ่านมาคุณทำความดีอยู่แล้ว คุณมีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้พบเจอคนดีๆ นั่นก็คือคุณจะได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ผ่านมาที่คุณทำมาด้วย ใครทำอะไรที่ดีเอาไว้ก็ย่อมได้ผลที่ดีตอบกลับ คุณให้ความจริงใจให้ความรักให้ความ สำคัญกับใครคนนั้น ก็จะมีใครอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เดินเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์มาทำงานในความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณคิดมาก มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าสงสัยระแวงใดๆก็ตามนะ บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบไปปรึกษา พ่อหมอแม่หมอดูส่วนตัวเลยนะ หรือว่าอาจจะแบบอุ๊ยฉันไปเรียน อ่านไพ่เองเลยดีกว่า จะได้แบบคนนี้เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวฉันเปิดไพ่ดูเลย ฉันจะได้ฟันธงได้ว่าคนนี้ฉันควรจะคบหรือว่าไม่คบนะ คุณจะมีวิจารณญาณมากกว่าเดิม คุณจะคิดมากมากกว่าเดิม คุณจะให้เวลาในความสัมพันธ์นี้มากกว่าเดิม จะ ไม่ตัดสินใจคบหากันอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในคนคนนี้เนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมีความมั่นคงมาให้ เขาจะ ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ให้ความเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ จนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปิดใจรับคนคนนี้ เข้ามานะ แต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็ลองดูดีๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เราอยากจะให้ ดูในหลายๆมุม ดูในหลายๆด้าน มองในหลายๆมิตินะ ในไพ่นี้นะบอกเวลาก็คือเป็น2 เลข2เนาะ เบอร์20 เลข2 ก็ไม่รู้แหละอาจจะ2เดือน 2 ปี 2 วัน หลังจากดูคลิปนี้หรือว่า2อาทิตย์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ในเรื่องของการเปิดไพ่มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ช่างหัวมันเหมือนเดิมนะ อย่าไปซีเรียสจะไปอะไรมากนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสนุกกันนะในการอ่านไพ่แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็รางวัลของคน รักตัวเองนะคะ ก็คือ คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ นะ เขาก็จะมามอบความรักให้กับคุณ คุณทำอะไรเอาไว้ ให้ความจริงใจกับใครไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา ให้ลืมคนคนนั้นไปซะ ให้อภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้อภัยเขาได้ หมดแล้วหมดสิ้นแล้ว เมื่อนั้นจะมีอีกคนหนึ่ง ที่พร้อมจะให้ทุกอย่างกับคุณก้าวเข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะคะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในคลิปวันนี้นะ แล้วก็ขอมอบพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการกด Subscribe และแชร์ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ในวันนี้นะคะ ก็จบคลิปเท่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคะ พบกันในคลิปถัดไปวันถัดไปนะคะ